สวัสดีครับทุกคนพบผม Sxngdu นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโหลด Stumble Guys นะครับ เป็นเกมกระโดดที่ฮิตๆกันในบนคอมเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนาะ โอเค อันดับแรกให้ทุกคนเข้าโคมเลย โอเค เมื่อทุกคนมาอย่างหน้านี้แล้วนะครับ โอเค มันจะมีคลิปสอนโหลดอยู่เนาะ ให้กด Subscribe to unlock link กดไปทีนึง มันก็จะมาเด้งหน้านี้ ให้กดติดตาม ก็กดติดตามไป แล้วกดสามขีด แล้วก็กดกลับมา เรากดคลิก to TikTok อันนี้มันจะเป็น Subscribe TikTok นะครับ ไป follow กันได้เนาะ โอเค อ่า มากลับมามันก็คลิก to จะดาวน์โหลดเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคครับ เมื่อทุกคนมาหน้านี้แล้วเนาะ ให้เลื่อนลงไปหาข้างล่าง อ่า หาคำว่า นี่ โอเค กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเลยครับ นี่ Stumble Stumble Guys กดเข้าไป อ่า เมื่อทุกคนกดอย่างนี้ให้คุณกด Mega Mega หรือ Chrome ก็ได้ จากนั้นกดดาวน์โหลดเลย โอเค เมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในไดรฟ์เนาะ อ่า ดาวน์โหลด แล้วก็มันมา มันจะมาเป็นตัวนี้เลย อ่า ตัวไหนวะ นี่ ตัวนี้เลย มันจะมาเป็นตัวนี้ จากนั้นให้กด install กดติดตั้ง รอแป๊บนึงครับ กดติดตั้ง ผมกดติดตั้งแล้วเนาะ โอเค เรามาดูเกมกัน เมื่อติดตั้งเสร็จมันจะให้กดอนุญาตนะครับ ให้ทุกคนกดอนุญาตให้หมดเลยเนาะ โอเค โอเค ผมปิดเสียงเกมละ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ mod อ่า ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป มันจะเป็น unlock skin unlock skin unlock ต่างๆ เปิดให้หมดเลยก็ได้ โอเค จากนั้นกดกระบาดออก แล้วก็ไปดูที่ skin เห็นไหม จะเห็นได้ว่าใส่ได้หมดเลยครับ ใส่ได้ทุกตัวเลยเนาะ ผมจะเอาตัว rare สุดแล้วกัน Legend อะ นี่ผมก็จะใส่ตัวนี้ แล้วก็ท่าทางเป็นอย่างนี้ แล้วก็อืม เอาหัวใจ อันนี้เป็นท่าท่าที่มันแบบเริ่มต้นเนาะแล้วก็นี่กดนี้ ท่าวิ่ง อ่าก็ได้เป็นงี้เนาะ โอเคให้ทุกคนกดเริ่มเลย เราจะมารีวิวเกมกัน คลิปนี้ก็จะไวๆหน่อยนะครับเพราะมันดึกแล้วเนาะสามสี่จะสี่ทุ่มแล้ว โอเคจากนั้นเราก็จะเลือกแมป อุ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะทุกคน จะเล่นได้ไหมวะ โอเคอุ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โหร่วงคนแรกเลยเนี่ย เอาดีดิ ด่านน้ำแข็งด้วย เล่นยากจัด เออได้แล้ว เขาบอกว่าสิบหกคนทันปะวะ เฮ้ยเฮ้ยอืมอือหือ เฮ้ยสิบหกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็ดแปด โอ้โหโอ้โหร่วงก่อนเลยมี checkpoint วะ เอออย่างดีมี checkpoint อุ้ยรอดเฉยไปดิสไลด์เลยอย่างงี้ ไหลไปเลยลูกพ่อไหลไปเลยเฮ้ยอย่าชนดิ โอ้โหร่วง ร่วงมาหนึ่ง step สไลด์มาดีๆ ชนซะได้ อืมสวยฮู้ทัน เกือบไม่ทัน ถ้ากดแล้วเมื่อกี้ mod มันไม่ติดก็ให้เปิดใหม่เนาะ อ่า skin ถ้ากดถ้ากดลูกโอมันก็จะเป็นซ่อนหน้าต่าง
อารมณ์แบบ
โอเคครับเมื่อกี้ขออภัยเนาะน้องผมมากวนนิดนึง เปื่อยครับรอเปื่อยหมุนหาด่าน ผ่านมาได้ด่านสองแล้วว่ะ ก็ตึงเกิน ไอ้นายมันก็คือตึงเกินอืม อุ้ย <laughs> โดดไม่ผ่านเฮียแค่นี้เองโดดไม่ผ่านได้ไงวะ เต้นโชว์หนึ่งที ว้าว โอ้ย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  เรียบร้อย อือหือ เราก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้อ่า ซึ่งมอดตัวนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับทุกคน